สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จัดให้ตามคำขอค่ะเพื่อนๆ มีพี่ท่านหนึ่งนะคะเขาคอมเมนต์มานะคะว่าให้อัปเดตบอนสีเทพารักษ์ให้ดูหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะก็ เดี๋ยววันนี้ก็จะถือโอกาสมาให้ชมนะคะ แล้วก็จะมา ให้ดูนะคะว่าชิ้นผ่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะเนาะ ตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นต้นแม่ต้นหลักเลยนะคะที่เราได้มาเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ2 ปีแล้วนะคะเนี่ยต้นเนี้ย เราก็เพิ่งมาผ่าเมื่อปีนี้แหละค่ะ เมื่อตอนที่ว่าบอน ผ่าก่อนที่ว่ากระแสบอนจะดังนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยตัวเนี้ย นี่นะคะเพื่อนๆดูนะ อันนี้ก็จะเป็นไม้จอมแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะดูนี่ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น นี่นะคะ ต้นลูกนะคะที่เราผ่าเขานะคะเพื่อนๆนะ เห็นไหม นี่นะคะ นี่นี่ เห็นไหมคะ นี่ นี่นะคะเพื่อนๆเนาะ ก็ เริ่มจะเป็นแม่ได้แล้วนะคะเพื่อนๆนะคะเห็นไหมคะ ก็สีสันเข้มสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่ นี่ เห็นไหมคะ อันนี้ก็เริ่มสวย สวยมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็อันเนี้ยเราปล่อยเขาไว้นอกตู้นะคะ เขากระทบ หนาวนะคะเพื่อนๆเนาะลองคราวนี้แบบ มันเลี้ยงนอกตู้แล้วแบบมันไม่ค่อยโอเคค่ะเพื่อนๆเราก็เลย เอาเขาเข้ามาไว้ในตู้นะคะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มที่จะโอเค เริ่มจะสวยแล้วค่ะ แต่ใบมัน <laughs> แบบเหมือนแบบ ไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะเพื่อนๆเนาะ ดูนะคะนี่เห็นไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ นี่นะคะนี่ ตัวนี้นะคะ นี่ก็เป็นชุดเดียวกันกับ สองต้นนี้นะคะเพื่อนๆค่ะนี่เห็นไหม เนี่ยเราผ่าพร้อมกันนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดเดียวกันนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่ก็เป็นชุดเดียวกันเหมือนกันนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่เห็นไหมแต่เพียงแต่ว่าเขางอกช้าค่ะเพื่อนๆ เขางอกช้านะคะ นี่เห็นไหม ส่วนที่เราแบ่งจำหน่ายออกไปเราก็จำหน่ายออกไปเยอะพอสมควรนะคะสำหรับ เจ้าบอนสีเทพารักษ์นะคะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยเห็นไหม ไล่ระดับกันเลยนี่นี่นี่เห็นไหม มันบางชิ้นมันก็อาจจะงอกนะคะเพื่อนๆเนาะแต่งอกช้านี่หูลากทะลุกระถางแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะต้องได้เปลี่ยนเขา เปลี่ยนกระถางเขานะคะเพื่อนๆเนาะอันนี้เราก็เลี้ยงไว้ในตู้นะคะเพื่อนๆค่ะนี่เห็นไหมเห็นฟอร์มดูฟอร์มเขาไหมคะ ต้นนี้สวยนะนี่ อันนี้ก็เริ่มสวยแล้วเห็นไหม เพียงแต่ว่าเขาว่างอกช้าค่ะเพื่อนๆเนาะเราก็ไม่ทราบเหตุผลหรือว่าสาเหตุเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเนาะก็อาจจะเป็นเพราะว่าบางชิ้นก็ สมบูรณ์หรือว่า แต่เราผ่าก็ ผ่าค่อนข้างที่จะชิ้นใหญ่นะคะเพื่อนๆแล้วก็ยังมีที่ว่ายังไม่งอกอีกนะคะเพื่อนๆขาเนาะยังมีที่ยังไม่งอกอีกนะแต่เราไม่ได้เอามาให้ดูเนาะก็ตอนนี้ก็ยังอบเขาไว้อยู่นะคะก็เพิ่งเริ่มแบบปิ่มๆขึ้นมานะคะเพื่อนๆเนาะก็เป็นชิ้นแบบ ชิ้นเป็นชิ้นเศษๆนะคะเพื่อนๆเนาะ แต่นี่เห็นไหมคะนี่นี่ นี่หนึ่งสองสามนี่ นี่นะคะนี่ นี่ค่ะ ชุดเดียวกันนะคะเพื่อนๆนี่อันนั้นแม่เขานะคะนี่ที่เราผ่านะคะ มันจะได้อยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ30หรือ ประมาณ30ชิ้นหรือ20กว่าชิ้นนี่แหละไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเนี่ย ที่เราผ่าไปเนาะเพราะเราผ่าชิ้นใหญ่นะคะเพื่อนๆเนาะ มันก็ทยอยทยอยขึ้นมาค่ะเพื่อนๆเห็นไหม นี่อันนี้เขาก็จะอยู่ในตู้ตลอดนะคะก็จะค่อนข้างที่จะสวยนะคะเพื่อนๆเห็นไหม นี่ อันนี้ก็ยิ่งสวยนะคะนี่ค่อนข้างที่แบบจะสมบูรณ์สวยเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยเนาะดูสิ เห็นไหมคะ เด่นสง่าเลย มัน แต่ตัวนี้มันทำไมจะออกแดงๆนะคะเพื่อนๆนี่มันจะออกแดงๆมันจะออกแบบ แต่ตัวนี้มันจะแบบเข้มๆเหมือนแม่ มันจะกลายหรือเปล่าแต่ไม่น่าจะกลายนะเนาะ ตัวนี้แอบคล้ายพญามนอยู่นะแต่ไม่ใช่นะคะ พญามนมันจะอีกตัวหนึ่งเนาะ ก็มาอัปเดตให้ดูให้ชมแล้วนะคะ ที่ว่าเราเคยลงคลิปไปนานนานนานมากแล้วนะคะไอ้สีเทพารักษ์กับพญามนที่ว่าทำคลิปคู่กันเนาะแล้วพี่เขาก็ทักมาว่าลองอัปเดตให้ดูหน่อยนะคะนี่ตอนนี้ก็ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้แล้วนะคะเป็นไม้จอมไปแล้วค่ะ คุณพี่เป็นไม้จอมไปแล้วนะคะนี่ ก็เริ่มแทงใบเราผ่าหัวไปแล้วค่ะเพื่อนๆเป็นไม้จอมไปแล้วนะคะ ก็ให้ลูกให้หลานแล้วค่ะ นี่ลูกเขานะคะ นี่ค่ะนี่ อันนี้เอาออกมาจากตู้นะคะเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะคะที่ต้องเอากระมังมาลองเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวกลัวรากเขาเสียหายนะคะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกระถางเนาะ ก็ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆเนาะก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ก็ เนาะ มาให้ชมนะคะสำหรับบอนสีเทพารักษ์นะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องของหวานบ้านสวนด้วยนะคะ โคบุตรใหญ่มาก ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ